สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังสาระดีๆกัน ฉันอยากจะฝากคุณผู้ดูสักนิดหน่อยนะคะ ถ้าคุณผู้ดูชื่นชอบสาระที่เรานำมาเสนอ และอยากให้กำลังใจกับทีมงานที่จัดทำ ฝากคอมเมนต์ รูปหัวใจน่ารักน่ารักเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ และอย่าลืมสำหรับคนที่ชื่นชอบแต่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดให้เราด้วยนะคะ ถ้ากดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปรับชมกันเลยค่ะ
ผลประกอบการไตรมาส สาม ของ Exxon Mobil เพิ่งจะออกมาสดๆ ร้อนๆ เลยครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นไปตามคาด คือดีกว่าที่คาดไปเยอะเลย
ใช่ค่ะ ทั้งกำไรทั้งรายได้นี่คือทะลุเป้าที่นักวิเคราะห์ให้ไว้หมดเลย
แต่พอเราลองคุ้ยดูเบื้องหลังตัวเลขสวยๆ พวกนี้นะครับ มันกลับเจอเรื่องที่เอ่อน่าสนใจกว่านั้นเยอะเลยอ่ะ
อืม
มันเหมือนเป็นเกมเดิมพันที่ใหญ่มาก เหมือนกับว่า Exxon Mobil กำลังใช้ธุรกิจน้ำมันที่ทุกคนอาจจะมองว่าเก่าแล้ว มาเป็นเครื่องจักรปั๊มเงินสด
ใช่ค่ะ
เพื่อสร้างบริษัทเทคโนโลยีแห่งอนาคตของตัวเองขึ้นมา
ใช่เลยค่ะ ภาพที่เห็นมันซับซ้อนกว่าแค่คำว่า บริษัทน้ำมันกำไรดีไปมากเลยนะ มันคือการเดินเกมบนเส้นด้ายเลยค่ะ ระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่
ครับ
ข้างหนึ่งคือการขุดเจาะน้ำมันแบบดั้งเดิม แต่อีกข้างคือการทุ่มเงินมหาศาลให้กับเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ
อือหือ
แบตเตอรี่ ไปจนถึงไฮโดรเจน ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบคนละเรื่องกันเลย
และนั่นแหละครับคือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ จากข้อมูลที่เราได้มาทั้งจากรายงานผลประกอบการล่าสุด แล้วก็เอกสารแผนกลยุทธ์ของบริษัทเอง
ค่ะ
เราจะมาแกะรอยกันดูว่าเกมนี้มันเสี่ยงแค่ไหน แล้วพวกเขามีไพ่อะไรในมือบ้าง ตั้งแต่แหล่งน้ำมันใหม่ในกายานาไปจนถึงห้องแลบที่กำลังพัฒนาวัสดุสำหรับแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวเลขกันก่อนเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ที่บอกว่าผลประกอบการดีเกินคาดเนี่ย คือรายได้กับกำไรมันสูงกว่าที่คาดการไว้
ใช่ค่ะ นักลงทุนก็แฮปปี้กันทั่วหน้าเลย เพราะบริษัทประกาศเพิ่มเงินปันผลอีก สี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อครับ
ซึ่งที่น่าสนใจคือนี่เป็นการเพิ่มต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สี่สิบสอง แล้วนะคะ
โห สี่สิบสอง ปีไม่ธรรมดาจริง
ใช่ค่ะ การคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นนี่เขาจัดหนักจัดเต็มมาตลอดเลย เฉพาะไตรมาสนี้ไตรมาสเดียวก็คืนกำไรผ่านเงินปันผลกับการซื้อหุ้นคืนไปเกือบๆ เก้าจุดสี่ พันล้านดอลลาร์
เก้าพันสี่ร้อย ล้าน
แล้วก็ตั้งเป้าซื้อหุ้นคืนทั้งปีไว้ที่ ยี่สิบ พันล้านดอลลาร์ แต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่น่าแปลกใจซ่อนอยู่ในรายงานค่ะ
ยังไงครับ
คือถึงแม้ไตรมาส สาม จะออกมาดีมาก แต่ถ้าเราดูภาพรวมตั้งแต่ต้นปีมากำไรสะสมจริง ๆ แล้วเนี่ย มันลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ
เอาเหรอครับ
ค่ะ จาก ยี่สิบหกจุดหนึ่ง พันล้าน เหลือ ยี่สิบสองจุดสาม พันล้านดอลลาร์
เดี๋ยวนะครับ กำไรโดยรวมลดลงจากปีก่อน
ใช่ค่ะ
แต่กลับเอ่อเพิ่มเงินปันผล แถมยังทุ่มซื้อหุ้นคืนมหาศาลอีก มันไม่ดูขัดขัดกันเหรอครับ แล้วแล้วเงินมันมาจากไหนกัน
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือสาเหตุที่กำไรสะสมลดลงเนี่ย หลักๆ ก็มาจากราคาน้ำมันดิบที่มันไม่ได้สูงเท่าปีก่อน
อ๋อ
บวกกับธุรกิจเคมีภัณฑ์ที่กำไรน้อยลง แต่การที่พวกเขายังมีเงินสดมหาศาลมาคืนให้นักลงทุนได้ขนาดเนี้ย มันชี้ไปที่กลยุทธ์สองอย่างที่ทำได้ดีเกินคาดเลย
สองอย่าง
อย่างแรกคือการเพิ่มการผลิตในแหล่งที่ต้นทุนต่ำมากๆ และ สอง คือการลดต้นทุนอย่างต้องใช้คำว่าบ้าคลั่งเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว หมายความว่า ถึงแม้จะขายของได้ในราคาที่ถูกลง แต่ก็ชดเชยด้วยการผลิตเพิ่มขึ้นเยอะมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลดรายจ่ายของตัวเองลงไปอีก เลยยังมีเงินสดเหลือเฟือ เหมือนเหมือนร้านอาหารที่วัตถุดิบแพงขึ้น แต่ก็หาทางลดต้นทุนส่วนอื่น แล้วก็ขายดีขึ้นจนกำไรยังดีอยู่
ภาพนั้นเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการเพิ่มการผลิตนี้นะคะ แหล่งข้อมูลชี้ไปที่ สอง ทำเลทองของเขาเลย
ที่ไหนบ้างครับ
คือแอ่งเพอร์เมียนในเท็กซัส ซึ่งเป็นแหล่ง shale oil ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา แล้วก็อีกที่คือประเทศกายานาที่เพิ่งค้นพบแหล่งน้ำมันนอกชายฝั่งขนาดมหึมา
อ๋อ ที่กายาน่า
แล้วการที่เขาเพิ่งเข้าซื้อบริษัทไพโอเนียไปเนี่ยทำให้ตอนนี้ Exxon Mobil กลายเป็นเจ้าที่รายใหญ่ที่สุดในแอ่งเพอร์เมียนไปแล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็ตั้งเป้าจะผลิตน้ำมันจากที่นี่ให้ได้ถึง สองจุดสาม ล้านบาร์เรลต่อวันภายในปี สองพันยี่สิบ เลยทีเดียว
สองจุดสาม ล้านบาร์เรลต่อวัน นั่นมันเยอะกว่าที่บางประเทศผลิตได้ทั้งประเทศอีกนะครับ แล้วที่กายาน่าล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ที่กายาน่าก็ไม่แพ้กันเลยค่ะ ที่นั่นเหมือนเป็นขุมทรัพย์ใหม่ของวงการน้ำมันเลย เขามีแผนจะพัฒนาแหล่งขุดเจาะเพิ่มอีก สอง แห่ง
ครับ
ทำให้ภายในปี สองพันสามสิบ จะมีแท่นผลิตน้ำมันรวม แปด แห่งที่นั่น ซึ่งแหล่งผลิตพวกนี้แหละค่ะ ที่บริษัทเรียกว่าสินทรัพย์ที่ได้เปรียบหรือ advantaged assets
ทำไมถึงได้เปรียบครับ
เพราะว่ามีต้นทุนในการผลิตต่ำมากค่ะกำไรต่อบาร์เรลเลยสูงกว่าที่อื่นเยอะ
โอเคครับ นั่นคือฝั่งของการปั๊มรายรับเข้ามา แล้วอีกด้านที่บอกว่าลดต้นทุนอย่างบ้าคลั่งล่ะครับ เป็นยังไง
ตัวเลขน่าทึ่งมากค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมานะคะ เขาลดต้นทุนเชิงโครงสร้างไปแล้วถึง สิบสี่จุดสาม พันล้านดอลลาร์
หู
แล้วยังมีเป้าจะลดเพิ่มอีก เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันยี่สิบ ด้วย มันสอดคล้องกับที่ ซี อี โอ ของเขาเคยพูดไว้เลยค่ะว่า กลยุทธ์ของบริษัทคือ ซื้อคุณค่าไม่ใช่ปริมาณ
By value, not volume.
ใช่ค่ะ คือเน้นไปที่สินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูง และมีต้นทุนต่ำเท่านั้น
โอเคครับ แสดงว่าเขาบีบเค้นเงินสดจากธุรกิจเดิมได้เก่งมากจริง ๆ แต่ว่า ลำพังแค่ลดค่าใช้จ่ายกับขุดน้ำมันเพิ่ม มันจะพอไปสู้กับโลกที่กำลังเปลี่ยนไปได้จริงๆเหรอครับ
อืม
อาสารที่ได้มานี่ เขากำลังเอาไปทำอะไรต่อ
ใช่เลยค่ะ แล้วคำตอบก็คือเขาเอาไปเดิมพันกับเทคโนโลยีค่ะ นี่คือจุดที่เรื่องราวมันเปลี่ยนจากบริษัทน้ำมันธรรมดาธรรมดาไปเป็นอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะมาก
ครับ
ตัวเลขการลงทุนก็ชัดเจนนะคะ เขาใช้เงินประมาณ หนึ่งจุดแปด พันล้านดอลลาร์ต่อปีไปกับเรื่องดิจิทัลและสารสนเทศ แล้วยังมีงบวิจัยและพัฒนาอีกเกือบ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์
แล้วเทคโนโลยีที่ว่านี่หัวใจหลักคือ เอ ไอ ใช่ไหมครับ เห็นพูดถึงกันเยอะมากเลย
ถูกต้องค่ะ แต่ที่น่าทึ่งในรายงานไม่ใช่แค่การพูดถึง เอ ไอ สวยๆ นะคะ แต่คือการระบุชัดเจนเลยว่าเอาไปใช้ทำอะไรบ้าง
อ๋อมีรายละเอียดด้วย
ใช่ค่ะ ตั้งแต่การใช้ เอ ไอ ช่วยแปลผลข้อมูลคลื่นไหวสะเทือนใต้ดิน เพื่อหาแหล่งน้ำมันได้เร็วและแม่นยำขึ้น
ครับ
พัฒนาระบบขุดเจาะอัตโนมัติ ใช้ เอ ไอ ทำนายว่าเครื่องจักรชิ้นไหนใกล้จะเสียเพื่อเข้าไปบำรุงรักษาก่อน หรือที่เรียกว่า predictive maintenance ไปจนถึงการเพิ่มประสิทธิภาพในโรงกลั่นเพื่อลดการใช้พลังงาน
โห ฟังดูครอบคลุมทุกส่วนเลย แต่ตัวเลขเป้าหมายการประหยัดต้นทุนจากการใช้ เอ ไอ นี่มันมันเหลือเชื่อมากๆนะครับ เขาตั้งเป้าไว้ว่าจะปลดล็อกการประหยัดต้นทุนให้ได้มากกว่า หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด
ใช่ค่ะ
คือเงินจำนวนเนี้ยมันมาจาก เอ ไอ อย่างเดียวเลยเหรอครับ มันทำอะไรได้ขนาดนั้นเลย
มันคือผลรวมจากการปรับปรุงประสิทธิภาพในทุกจุดที่พูดไปเมื่อกี้ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่า ถ้าแท่นขุดเจาะน้ำมันมูลค่าหลายพันล้าน ต้องหยุดทำงานโดยไม่จำเป็น
อืม
หรือถ้าหาแหล่งน้ำมันใหม่เจอโดยใช้เวลาแค่ครึ่งเดียวของเมื่อก่อน หรือถ้าโรงกลั่นใช้พลังงานน้อยลง ห้าเปอร์เซ็นต์ตัวเลขเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้พอมารวมกันในสเกลของบริษัทอย่าง Exxon Mobil มันก็กลายเป็นเงินมหาศาลแบบนี้แหละค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เท่ากับว่าเขาใช้ เอ ไอ มาทำให้เครื่องจักรผลิตเงินสดของตัวเองทำงานได้ดีขึ้นไปอีกขั้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาเงินที่ประหยัดได้ไปลงทุนในธุรกิจใหม่ที่มันไกลตัวจากน้ำมันออกไปเรื่อยๆ อย่างเรื่องแบตเตอรี่ที่เห็นในข่าว
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมาก พวกเขากำลังขยายไปสู่ตลาดที่เรียกว่า วัสดุคาร์บอนหรือ Carbon Materials สำหรับแบตเตอรี่ยุคใหม่
ครับ
โดยพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เรียกว่าโค้กขั้นสูง หรือ Advanced Coke เพื่อใช้ทำขั้วแอโนดในแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นส่วนที่ทำหน้าที่กักเก็บพลังงาน
นี่มันเหมือนกับว่า จากบริษัทน้ำมันกำลังจะค่อยๆ กลายเป็นซัพพลายเออร์ชิ้นส่วนให้บริษัทรถ อี วี ไปแล้วนะครับ
ก็อาจจะมองแบบนั้นได้ค่ะ
แล้วของที่เขาพัฒนานี่มันดีกว่าของเดิมในตลาดยังไงครับ
คำกล่าวอ้างของเขานี่ถ้าทำได้จริง ก็ถือว่าเปลี่ยนเกมเลยนะคะ เขาบอกว่าวัสดุใหม่นี้สามารถเพิ่มความจุพลังงานของแบตเตอรี่ได้ถึง สามสิบ สิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
และทำให้ชาร์จเร็วขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับวัสดุแกรไฟต์ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้ก็กำลังทดสอบผลิตภัณฑ์ร่วมกับผู้ผลิตรถยนต์หลายเจ้าอยู่
ว่าแต่เลยแบตเตอรี่นี่มันเป็นแค่จิ๊กซอว์ตัวเล็กๆ ในแผนใหญ่ของเขา ที่เรียกว่า Low Carbon Solutions ใช่ไหมครับ
ถูกค่ะ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในแผนกใหม่ที่ชื่อ Low Carbon Solutions ที่มีแผนจะใช้เงินลงทุนสูงถึง สามสิบ พันล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันสามสิบ เลยทีเดียว
สามหมื่น ล้านดอลลาร์
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าจะให้สรุปภาพรวมของแผนกนี้นะคะ มันคือการเดิมพันว่าในอนาคตโลกจะต้องการโครงสร้างพื้นฐานสำหรับพลังงานคาร์บอนต่ำ และพวกเขาก็อยากจะเป็นเจ้าของโครงสร้างพื้นฐานนั้น
โครงสร้างพื้นฐานที่ว่านี่มีอะไรบ้างครับ
หลักๆ มี สาม เสาค่ะ หนึ่ง คือการดักจับและกักเก็บคาร์บอน หรือ ซี ซี เอส ตอนนี้กำลังสร้างเครือข่ายท่อส่ง ซี โอ ทู ขนาดใหญ่แถวชายฝั่งอ่าวของสหรัฐ
ครับ
สอง คือไฮโดรเจน กำลังสร้างโรงงานผลิตไฮโดรเจนคาร์บอนต่ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เท็กซัส และ สาม คือลิเธียม ซึ่งก็คือการกระโดดลงไปเล่นในตลาดวัตถุดิบต้นน้ำสำหรับแบตเตอรี่รถ อี วี ด้วยตัวเองเลย
อืม
มันเหมือนกับว่าเขารู้ว่าโลกกำลังจะเปลี่ยน แต่แทนที่จะไปสร้างกังหันลมหรือแผงโซลาร์เซลล์แข่งกับคนอื่น เขาเลือกที่จะสร้างถนน ท่อส่ง และเหมืองสำหรับโลกพลังงานใหม่แทน
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากครับ แต่ทั้งหมดที่ว่ามานี้มันก็อดทำให้เราตั้งคำถามไม่ได้ว่า แล้วทั้งหมดนี้มันจะไปด้วยกันได้ยังไง กับธุรกิจหลักที่ยังคงเป็นการขุดเจาะเชื้อเพลิงฟอสซิล ที่เป็นสาเหตุของปัญหาโลกร้อนอยู่ดี
อืม
มันมีความย้อนแย้งกันอยู่ในตัวหรือเปล่าครับ
นี่คือประเด็นที่ใหญ่และซับซ้อนที่สุดเลยค่ะ ในเอกสารของบริษัทเองก็สะท้อนความตึงเครียดนี้อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
ครับ
ในด้านหนึ่ง เขาตั้งเป้าใหญ่มากว่าจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ net zero สำหรับการดำเนินงานของตัวเอง ที่เรียกว่า Scope หนึ่ง และ Scope สอง ให้ได้ภายในปี สองพันห้าสิบ
ฟังดูก็เป็นแผนที่ดีนี่ครับ
ใช่ค่ะ และยังอ้างว่าธุรกิจ Low Carbon Solutions ที่ลงทุนไป จะช่วยให้ลูกค้ารายอื่นลดการปล่อยก๊าซได้กว่า ห้าสิบ ล้านเมตริกตันต่อปีด้วย
แต่
แต่ว่านั่นคือแค่ฝั่ง Scope หนึ่ง และ สอง คือก๊าซที่ปล่อยจากโรงงานหรือแท่นขุดของเขาเอง แต่ในขณะเดียวกัน บริษัทก็ยอมรับตรงๆนะคะว่า ความก้าวหน้าของทางโลกในการลดการปล่อยก๊าซยังคงตามหลังเป้าหมายอยู่มาก
อ่า
และที่สำคัญคือเขาเน้นย้ำว่าการลงทุนมหาศาลในธุรกิจคาร์บอนต่ำพวกนี้ จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีนโยบายสนับสนุนที่ชัดเจนจากภาครัฐเท่านั้น
ซึ่งเราก็เห็นภาพสะท้อนของความตึงเครียดนี้ชัดๆ เลยในกรณีล่าสุดที่ Exxon Mobil กำลังฟ้องรัฐแคลิฟอร์เนีย เรื่องกฎหมายสภาพอากาศฉบับใหม่
ใช่เลยค่ะ กฎหมายฉบับนั้นบังคับให้บริษัทขนาดใหญ่ต้องเปิดเผยข้อมูลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งหมด ซึ่งรวมไปถึงส่วนที่เรียกว่า Scope สาม ด้วย
Scope สาม ก็คือการปล่อยก๊าซที่เกิดจากการที่คนเอาน้ำมันของเขาไปเติมรถแล้วขับขี่ หรือโรงไฟฟ้าเอาไปใช้ผลิตไฟใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดและควบคุมได้ยากที่สุด Exxon Mobil ก็เลยโต้แย้งว่ากฎหมายนี้ละเมิดเสรีภาพในการแสดงออก แล้วก็สร้างภาระในการรายงานที่เกินจำเป็น
ครับ
กรณีนี้มันสะท้อนภาพได้ชัดมากเลยค่ะ มันเหมือนการเดินไต่เส้นลวดเลย มือข้างหนึ่งโบกธงสีเขียวเรื่อง Net Zero
ครับ
แต่อีกข้างก็กำลังต่อสู้ทางกฎหมายเพื่อไม่ต้องเปิดเผยข้อมูลผลกระทบที่แท้จริงของผลิตภัณฑ์ตัวเอง
พอฟังมาถึงตรงนี้ภาพมันชัดขึ้นมากเลยครับ เราเริ่มต้นจากตัวเลขผลประกอบการที่ดีเกินคาด แต่พอเจาะลึกลงไป กลับได้เห็นภาพของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่กำลังอยู่ท่ามกลางทางแยกที่ซับซ้อนสุดๆ
อืม
พยายามสร้างสมดุลระหว่างการเป็นเครื่องจักรผลิตเงินสดจากโลกเก่า ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด กับการทุ่มเงินเดิมพันอนาคตไปกับเทคโนโลยีโลกใหม่ ที่ยังไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือไม่ ท่ามกลางแรงกดดันเรื่องสิ่งแวดล้อมที่หนักขึ้นทุกวัน
ถ้าจะให้สรุปแก่นของกลยุทธ์ทั้งหมดนี้นะคะ มันคือการใช้เครื่องจักรผลิตเงินสด จากธุรกิจน้ำมันและก๊าซดั้งเดิม เพื่อทำสองสิ่งไปพร้อมๆกัน
ครับ
หนึ่ง. คือการคืนกำไรให้นักลงทุนอย่างต่อเนื่องและงดงาม เพื่อรักษามูลค่าและความน่าสนใจของหุ้นเอาไว้
อืม
และ สอง คือการใช้เงินสดที่เหลือ ไปวางเดิมพันกับธุรกิจเทคโนโลยีแห่งอนาคต ที่อาจจะเสี่ยงสูงมากในวันนี้ แต่ถ้าสำเร็จขึ้นมาสักอย่าง มันก็มีโอกาสเติบโตแบบพลิกโลกได้เลย
เป็นการเดินเกมที่น่าติดตามมากครับ และก่อนจะจากกันไปมันทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดไอ้ธุรกิจใหม่ที่เขาเดิมพันไว้ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีแบตเตอรี่ หรือโครงการดักจับคาร์บอน มันเกิดปังและประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายขึ้นมาจริงๆ
ค่ะ
มันจะมีความเป็นไปได้ไหมครับว่าในอนาคตเราจะได้เห็น Exxon Mobil ตัดสินใจ แยกบริษัทกลายเป็นบริษัทน้ำมันแบบดั้งเดิมบริษัทหนึ่ง กับบริษัทเทคโนโลยีพลังงานสะอาดอีกบริษัทหนึ่ง
อืม น่าคิดนะคะ
เหมือนแยกด้านสว่างกับด้านมืดออกจากกันอย่างชัดเจนไปเลย นี่เป็นคำถามที่น่าจะยังไม่มีใครตอบได้ในวันนี้ครับ
ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบเลยนะคะ ถ้าหากคุณชื่นชอบสาระดีๆ ที่เรานำมาเสนอแบบนี้ในทุกวัน ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลย แล้วเราจะนำสาระแบบนี้มามอบให้คุณในทุกๆวัน และถ้าคุณอยากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่จัดทำ ฝากคอมเมนต์หัวใจน่ารักน่ารักให้กับทีมงานด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ